ทริปนี้มีวัดทั้งไทยทั้งพุทธทั้งคริสต์มีหมด ฮะมีหมดเลยมีหมดเลย What do you mean? เต็มมาก
กลัวจบคลิปได้ไม่ปังไงก็เลยแบบสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเอง
แกล้งจองตั๋วเป็นเดือนหน้า
<laughs> ดูสีหน้าคนที่แกล้งหัวเราะ แต่จริงๆน้ำตาคลอ
ฮัลโหลทุกคนคลิปนี้นะคะก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะในช่อง RR rrommanee นะคะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะก็คือเป็นทริปติดเพื่อนเที่ยว EP 2 แล้วนะคะก็คือเราจะไปไหนก็ไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะคะเพราะว่าติดเพื่อนเที่ยวไปตอนนี้เพื่อนก็ยังไม่บอกว่า มันไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างวันนี้อุ้มก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเช็คอินเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไป gate แล้วก็ขึ้นเครื่องเนาะตอนเวลาตอนเนี้ยประมาณ6 โมงกว่าๆขึ้นเครื่องประมาณ7 โมงนิดๆนะทุกคน นี่ดูพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลย ทักทายหน่อยค่ะ ติดเพื่อนเที่ยวคนเดิม
ก็กูอยากกิน
แต่ทริปรอบนี้เป็นแบบว่าไปวัดส่วนใหญ่ใช่ปะ เหมือนทริปแบบว่าไปทำบุญต้อนรับปีใหม่ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ เย้ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่นครพนมแล้วนะคะ อากาศเย็น ต่อไปก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ ก็คือเป็นเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรวะ <laughs> เป็นเหมือนแบบว่า เหมือนได้ดูเกี่ยวกับแบบวัฒนธรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับว่าพระลุงโฮของประเทศเวียดนามนะคะที่เขาแบบมาตั้งที่ประเทศไทย แดดร้อนนะแต่ว่าหนาว กี่องศาวะตอนนี้21หรอ แสดงว่าตอนนั้นอะที่มึงดูว่า15นั้นก็น่าจะจริงอะ
ก็15มันเช้า
เพราะว่าตอนเช้าอยู่
ก็ต้อง
วันที่21
เพื่อน
รูปปั้นสถาน จริงๆที่เนี่ยมันก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะก็คือจะมีรูปปั้นของลุงโฮจิมินห์นะคะที่เขา มาตั้งไว้เพื่อที่จะแบบว่าให้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็จะมีบ้านที่เขาพักอาศัยจริงๆนะคะเมื่อ90 ปีที่แล้วก็คือยังคงอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ว่าอันนี้ก็คือมาดูรูปปั้นก่อนที่เขาแบบประดิษฐานไว้ที่นี่นะคะ เนี่ยรอบๆทุกคนก็คืออากาศแบบเย็นมากแล้วก็คือตกแต่งแบบเหมือนได้รับอารยธรรมมาจากเวียดนาม ประจำชาติ
แล้วใส่เดินในนครพนม
ชื่อเอาอย่าง นี่เดี๋ยวให้ดูว่าชุดเป็นยังไง
แบบร้อยโลเกงนะโอเคแต่อย่างนี้อยู่
เขาใส่เยอะเลยนะ เฮ้ยนี่น้องเขาใส่ ทุกคนบ้านจริงๆของเขาอะก็คือไม่ได้อยู่ที่นั่นนะต้องขับรถเลยมาหน่อยอันนี้ก็คือ เป็นบ้านที่ลุงพักอาศัยจริงๆ
ที่ท่านมาลี้ภัยสงคราม
แต่เข้ามาแล้วเหมือนเวียดนามจริงนะมึงแบบว่า เคยไปหรอ อันนี้ก็คือเป็นบ้านนะคะที่เขาอนุรักษ์ไว้ที่บ้านเนี่ย90 ปีแล้วทุกคน ให้ดูข้างใน
เป็นหมอก็เยอะเป็นคนลูกหลานหมู่บ้านนี่คนหนึ่งแต่เขาไม่ได้เกิดนี้นะคนหนึ่งเป็นอัยการ ลูกทหารนะในทหารอะไรนะเกิดที่นี่
นี่ทุกคนก็คือจะมีบ้านหลังบ้านใหญ่หลังหนึ่งแล้วก็จะมีข้างหลังหลังหนึ่งนี่ น่าจะเป็นครัวปะ ไม่ใช่ครัว เป็นครัวมีแบบเครื่องต่าง บันไดสูงมากเลยเวลาเขาขึ้นนี่เวลาขึ้นลงน่าจะลำบากอยู่ ดูดิ ชันไม่ไหว แต่ชอบบรรยากาศที่นี่มาก
เพราะมันเป็นผักที่แปรรูปออกมาก็กินแบบนี้ก็ไขมันดีกว่าตับค่ะ
สาวเวียดนาม จะได้รู้ว่ามาถึงแล้ว
กินแล้วก็เดินค่ะไม่ใช่กินให้นั่ง
ต่อไปเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วทุกคนหิวมาก หิวเนาะอีมีนท้อง ทุกคนตอนนี้นะคะ อุ้มก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาแวะคาเฟ่นะคะ ก็คือ The 76 Space นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ก็คือเป็นคาเฟ่ที่เขาบอกว่าเป็นที่นิยมที่ในจังหวัดนครพนมนะคะ ที่คนมากันก็คือมีหนังอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแบบ insert ร้านให้ดูเนาะ ก็คือร้านน่ารักมาก แล้วก็มีแบบตู้ถ่ายรูป photo booth ด้วยนะทุกคน มีของขายเหมือนในแบบสยามอะไรอย่างงี้เลย แล้วร้านเขาอะอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำโขง คือวิวดีมากทุกคนดู นี่อันนี้ก็คือวิวแม่น้ำโขงเนี่ยแล้วร้านก็คืออยู่ตรงนี้เลยเห็นปะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่านะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นหลังเก่า แล้วเขาก็สร้างหลังใหม่แล้ว อันนี้ก็ให้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ออกจวนผู้ว่าราชการนะทุกคนจังหวัดนครพนม ที่นี่เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเหมือนแมปสถานที่จังหวัดนครพนมนะคะ เหมือนแบบความเป็นมาต่างๆ ประวัติต่างๆนะ ที่นี่ก็จะมีหมดเลย เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ก็คือทุกอย่างก็ยังอยู่แบบนี้ อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ ชีวาโขงจะบอกว่าโรงแรมสวยมาก คือเป็นโรงแรมที่แบบสวยอะ่ะ มันมีความเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดู นี่ก็อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ ก่อนที่จะไปกินข้าวบนเรือ จะเป็นเล็กๆเลยสั้นๆ นี่เรือที่เราจะไปกินนั่งอะนะ พี่สัตว์อีไอ้นี่นอนตรงตลอดเว ลมแรงมากทุกคน ก็คือฝั่งนู้นเป็นลาวไปวะใช่ปะ ใช่ ดูบ้านเมืองเขาเจริญอยู่เหมือนกันนะ นี่นะทุกคนเรือที่เราจะนั่งนะคะ ก็คือเป็นเรือพาราไดซ์นะคะลมแรงมาก แล้วคืออากาศแบบดีอะ เห็นไหม ลาว
สั่งน้ำจะสั่ง อ่ะกรุบกริบกรุบกริบ ได้กักเลย หนูลาพักร้อนมาวันหนึ่งด้วย
หนาว
อันนี้ยิ่งลามาก่อนมาหนึ่ง เสาร์
ไม่มีคอแล้ว
เดี๋ยวรถติดค่ะบ้านอยู่ต่างจังหวัด
หนาวมากทุกคน หนาวไหมพี่ตอง แต่จะไปอยู่ในช่อง ตอนนี้เราก็ลงเรือแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปร้านอาหาร หนาวไหม มันเย็นลมอ่ะ
ใช่
ลมแรงมาก อันนี้คือเรือที่เรานั่งมา เป็นตลาดคนเดินที่แบบว่า ไม่ได้ขี้ๆ เอาจริงน่าเดินกว่าแถวบ้านเลยอีกเนาะ ของคนเยอะด้วย
เข้าตรงนี้เลย
เหมือนเสื้อเลยวะ
มึงว่าไง ไม่น่ารักไหม
กูว่าสวยถามเขาก่อนเท่าไหร่
140 บาท ไม่นี่หรอ
ลดได้ปะลดได้ปะคะพี่
เอาไหมมึงเอาไหม
กูมีแล้วสองอัน
หยิบมาเลยดิ
กลัวพกมา อะไรสีขาวเหรอ คืออะไร แล้วเมื่อกี้กูถามมึงมึงก็ ทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2แล้วนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวเช้ากัน อันนี้ขึ้นมาดูแบบบนแบบสระว่ายน้ำบนโรงแรมสวยมาก นี่ก็จะเป็นแม่น้ำโขง ตอนนี้นะทุกคนก็อยู่ที่วัดมรุขนคร คือวัดมรุขนครนะคะ ก็คือเหมือนแบบ ถอดมาจากวัดพระธาตุพนม แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็จะเป็นวัดที่ประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธนะคะ ก็มันเหมือนเป็นวัดประจำจังหวัดของนครพนม คือนครพนมอ่ะก็คือจะมีวัดพระธาตุหลายๆวัดครบ7วันเลย
ก็หลายๆคนหลายๆท่านตอนนี้
ที่นี่นะคะ ทุกคนหลังจากที่เราซื้อธูปดอกไม้แล้วก็ให้มาเดินรอบเจดีย์นะคะ3รอบ โดยที่เดินเป็นแบบวนตามเข็มนาฬิกานะคะ ทุกคนอันนี้เดี๋ยวอมก็จะเข้าไปในเจดีย์กันนะคะ นี่เลยทางเข้า
ทำอะไรก็ยิ่งมั่งเจริญกันด้วย ท่านใดที่เข้ามา
สวยมากทุกคนแล้วก็คือหลังจากที่วัดนี้นะคะ เราก็จะไปวัดพระธาตุพนมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดแผนนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เพราะว่าวัดพระธาตุพนมอ่ะทุกคนอุ้มจะบอกว่า คือเขาแบบว่ากันว่าใครที่ได้มีโอกาสมากราบสักการะบูชาที่วัดพระธาตุพนมนะคะ แค่1ครั้งเท่านั้นนะทุกคนก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตแล้ว
พวกเราเวียนตามเข็ม
คือแบบใจอยากมามากๆวัดพระธาตุพนม เพราะว่ามีแบบเสียงเรื่องลือเยอะมากทุกคนว่าแบบท่านศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
สามารถเวียนได้ทั้งด้านนอก
อันนี้พระธาตุก็คือจะอยู่ด้านบนนี้เลย อันนี้เราก็มาเดิน รอบเจดีย์นะคะ3รอบตามที่ องค์พระเขาแบบว่าพระสงฆ์ พระบอกว่าเขาบอกมานะคะว่าให้เดินรอบ3รอบ
เราขอพรขออำนาจ
แล้วก็ขอพรนะคะ
ประทานพรปกปักรักษา
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกวัดหนึ่งเลยก็คือวัดพระธาตุพนมนะคะ อันนี้ก็คือแค่จำลองมา แบบคล้ายๆกันเนาะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระธาตุเรนูแล้วนะคะ เป็นวัดที่2ของวันนี้
พระธาตุสีชมพู แต่เพียงแค่ว่าพระธาตุองค์เนี้ยก็เป็นพระธาตุประจำวันจันทร์นะคะ เพราะตามทิศของเทพยดาที่เขาว่าไว้เนาะ
นี่นะคะ ทุกคนอุ้มก็ไหว้กับสักการะพระธาตุเรนูเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะบอกว่าแต่ละพระธาตุอะที่สำหรับประจำวันเกิดที่ไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องด้วยแบบเจดีย์หันไปทางทิศไหนแล้วก็พระธาตุแบบประดิษฐานไปทางทิศไหน แล้วเขาก็มีความเชื่อว่าแต่แบบว่าที่ประดิษฐานพระธาตุใช่ไหมก็จะมีเทวดาประจำวันเกิดของแต่ละวันนะคะก็คือก็จะเหมาะกับแบบว่าแต่ละวันเกิด นั่นแหละทุกคนก็คือดีมากๆเลยแล้วก็วันนี้จะแตกต่างจากวัดอื่นเพราะว่าวัดเนี้ยตัวเจดีย์นะคะ จะมีความเป็นสีชมพู ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุพนมแล้วนะคะทุกคนอันนี้เรามาเข้าด้านข้างเนาะ พี่มินไปข้างในกันมา นี่นะคะก็คือจะใช้ไหว้แค่ดอกไม้นะคะทุกคน
ก็คุณพร
แล้วก็วัดอันเนี้ยวัดพระธาตุพนมนะคะ เป็นวัดเหมือนวัดใหญ่ของจังหวัด
100 บาท คุณประภัสสรผาชิน
นครพนมเลยนะ ที่แบบใครๆก็รู้จัก
อำนาจเจริญ100 บาท แล้วก็คุณ
ก็คือเป็นวัดแบบว่า
อรจัดแสง 100 บาทแล้วก็คุณ
วัดหลวงอารามชั้นเอกนะคะ ก็คือเป็นวัดใหญ่ของที่นี่เลย
สมัยพร สมัยพิน
สวยมากทุกคน
อำนาจเจริญ 100 บาทอีก100 บาทก็ขออนุโมทนานะครับสร้างกุศล
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าวัดนะคะ ทุกคนสวยมาก พื้นวัดสะอาดมากอะ ก็คือวัดนี้นะคะ เป็นวัดประจำคนเกิดปีวอก แล้วก็ สำหรับวันอาทิตย์นะคะ วัดพระธาตุพนม คือวัดนี้นะทุกคนมีตั้งแต่ปี 1200 ถึง 1400
นี่เบอร์ไหนเอ่ย
แล้วหลังจากนั้นน่ะ วัดอะก็ถล่มลงล้มลงมาแบบถล่มลงมา เพราะว่าฝนตกแบบติดต่อกันหลายวัน แล้วก็พายุด้วยนะคะ เสร็จแล้วแบบว่าประชาชนน่ะก็ช่วยกันแบบรวบรวมเงินบริจาค แล้วก็มาก่อวัดใหม่ก็คือเป็นวัดณปัจจุบันตอนนี้เลย
ลมเย็นมาก ได้แค่หนึ่งกับตัวนี้เพราะถ้าเดินตรงนี้ไปอีกก็ ไกลเกิน ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่บริเวณนี้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเดินขึ้นไปมันก็จะเป็นระหว่างทางก็คือเป็นกลุ่มหินนี่แหละแต่
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็มา ท่องเที่ยวที่ภูผาเทิบเป็นอุทยานแห่งชาติ ซึ่งมันเป็นหินที่แบบว่าเป็นประติมากรรมของธรรมชาตินะคะ ก็คือมันเป็นหินก้อนใหญ่ๆ แล้วก็โดนฝนโดนน้ำโดนแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นรูปทรงต่างๆ นี่ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นทางขึ้นไปเนาะ ไม่เดินขึ้นไปเลย เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ นี่ทุกคนก็คือที่ภูผาเทิบนะคะ มันสามารถมีน้ำตกด้วยนะ ก็คือเดินไปได้ถึงแบบ2 โลกว่าๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะปิดแล้ว แล้วน้ำตกช่วงนี้มันก็น้ำแห้งนะคะ เขาก็เลยให้เราเดินอยู่แค่ประมาณจุด1แล้วก็จุด2ทั้งหมดมี9จุดด้วยกัน จุด2ก็500 เมตรนี่ แต่คือด้วยความที่เดินขึ้นเขาใช่ปะมันชัน มันก็จะเหนื่อย เนี่ยที่พื้นก็จะเป็นแบบธาร น้ำที่ไหลลงมา อุ้ยสวยแน่เลยอ่ะ เมื่อกี้เราก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้มาที่วัดสองคอนก็คือเป็นวัดคริสต์นะคะ ก็คือทริปนี้มีวัดทั้งไทยทั้งพุทธทั้งคริสต์
มีหมด
ฮะ
มีหมดเลย
มีหมดเลยทริปวัด
อยู่มีอิสลาม
<laughs> ขาดวัดหนึ่งวัดดูยูมี ทางเข้าสวยมาก นี่ด้านไหนทุกคน
เวียนกันเลือกโป๊ปอยู่อย่างนั้นค่ะก็คือ1วันเนี่ยมี
ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่จุดชมวิว ของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็จะมีวัดมีคาเฟ่อีกแล้วนี่ เห็นวิวแม่น้ำโขงแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นหอคอยข้างบน นะคะทุกคนก็คือขึ้นมาบนหอคอยแล้วนะคะ จุดชมวิว อุ้ยโอ้เพิ่งเห็น นี่ทุกคน เห็นไหม องค์ใหญ่มากเพิ่งเห็นนะเนี่ยก็คือลงรถตู้มาไม่เห็น นึกว่าเป็นแค่แบบจุดชมวิวปกติแล้วก็คือตรงนี้มีเป็นรูปปั้น ของพญานาคด้วย เห็นไหมตรงนู้น เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่าเพราะว่าในกล้องน่าจะมองไม่ชัด พอหลังจากนี้ก็คือ จะไปทานข้าวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนกลางคืนเลย บ๊ายบาย แล้วคืออากาศคือเย็นสบายเวอร์ ถ้าเกิดว่ามาช่วงแบบว่าปะสิ้นปีแบบปลายปลายปีน่าจะแบบหนาว น่าจะแบบ feel ญี่ปุ่นเลยทุกคน แต่ว่าทุกที่ที่เรามาวันนี้ก็คือติดริมแม่น้ำโขงหมดเลยนะคะ หลักๆแล้วอ่ะก็น่าจะเป็นวัดซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันเป็นทริปแบบว่ามาเป็นไกด์อย่างนี้นะคะทุกคน ส่วนใหญ่คลิปนี้น่าจะเป็นแบบว่าการ insert ภาพซะมากกว่า เพราะว่ามากับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ติดเพื่อนเที่ยว แบบเที่ยวจริงๆทริปนี้ก็คือเหมือนแบบทำบุญจุกๆต้อนรับปีใหม่ พรุ่งนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันที่3 พรุ่งนี้เราจะข้ามไปฝั่งลาวนะคะ ก็คือตรงข้ามแม่น้ำโขงนั่นเอง เราก็จะข้ามด้วยสะพาน มันจะเป็นสะพานแบบสะพานแขวนตรงนู้นอะอยู่นู่น แต่ว่าถ้าใช้กล้องน่าจะมองไม่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถ่ายให้ดูกัน วันนี้ก็จะเป็นทริปประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่อุ้มมาที่นครพนมมุกดาหารนะคะ แล้วก็จะข้ามไปลาวก็คือเป็นครั้งแรก เดี๋ยวเรารอดูรูปสวยๆกันเลย
โหลทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะข้ามไปลาวกัน ก็แผนวันนี้ก็จะมีไปวัดพระธาตุ2วัด แค่นั้นแหละที่รู้อะ <laughs> มีวัดนึงที่เขาแบบว่ามีความเชื่อว่าใครที่อยากจะมาขอพรก็คือให้มาขอพรที่นี่นะคะ ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วคนก็มาแก้บนเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้ก็จะมีเข้าเมืองไปแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ตรวจพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะแบบว่าดูใบหน้าเรามองกล้องใช่ปะแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็จะประทับตาแบบนี้เลยให้ดู นี่แบบนี้นะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราสามารถเข้าประเทศเขาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรถก็จะมารอรับข้างหน้าแล้วก็เข้าประเทศแล้วนะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นแค่แบบชายแดนเราสามารถขับรถข้ามไปได้นะคะ อีกหนึ่งคนอันนี้พี่ใบตอง
หมู่บ้านเนี่ยค่ะคิดไปเลยค่ะคนละกลุ่มนี่ค่ะเป็นกรณีศึกษาที่จะได้รับอิทธิพลของทางฝรั่งเศสเยอะเรื่องทางธรรมชาติใน
ทุกคนตึกก็คือจะเป็นทรงแบบฝรั่งเศส แล้วที่นี่นะทุกคนก็คือขับรถอะขับด้านขวา
เรียกว่าเป็นเมือง
ขับแบบชิดขวา
วังเวียงที่ธรรมชาติค่อนข้าง
ถ้าเกิดว่าที่ไทยก็คือจะขับชิดซ้ายใช่ปะแต่ว่าที่เนี่ยขับชิดขวานะคะ แล้วก็พวงมาลัยเขาก็จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าเขาได้เป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะทุกคน แต่ที่ Amazing คือประเทศลาวมีแค่ 11 จังหวัดเล็กสุด ประชากรของเขามีแค่ 7 ล้านคนคือเล็กมากๆ ถ้าเทียบกับที่ไทย ที่ไทยก็คือมีตั้ง 77 เป็นคาเฟ่ที่นะคะทุกคน อากาศร้อนแล้ว ต้องดูตอนกลางคืนน่าจะหนาว
ละ20 บาท นะอันนี้ก็จะเป็นหมื่นละ20 บาท เพราะฉะนั้นเขาที่นี่มันก็จะมีใบเล็กสุดก็อยู่ที่ใบละ500ใบ500ก็อาจจะอยู่ที่
10,020
อาจไม่ถึง1 บาทนะคะ <laughs> ไม่ถึง1 บาทนะคะแต่ว่าใบเยอะสุด
500
ก็จะเป็นใบละ100,000ค่ะ ที่พรเอามาให้ดูนะคะ นอนหลับพักผ่อนสายตา
พระเจ้าอึง
พระธาตุอิง
พระธาตุอึงค่ะ
องค์ตือนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุอึนฮัน อุมฮัม ขึ้นชื่อแล้วกันเดี๋ยวเรียกผิด ร้อนมากเลยเนาะ ก็คือค่าเงินที่นี่นะทุกคน 1 บาทเท่ากับ480 กีบ เขาเรียกกีบใช่ไหม แต่พอทำไมเข้ามาในวัดแล้วลมเย็นเนาะ
ห้างนี้เป็นชื่อของต้นไม้ เพราะในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าที่จะมาเผยแพร่ศาสนาให้กับชุมชนแถวนี้ มาแล้วก็มานั่งพิงต้นลัง มีต้นไม้ใหญ่ที่นี่ มานั่งพิงนะครับ หลังจากที่ท่านเสด็จออกไปที่อื่นนะครับประชาชนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่แต่ก่อนก็ช่วยกันสร้างเป็นอนุสรณ์สถานว่าพระพุทธเจ้าที่ว่าเคยมาสอนให้เผยแพร่ศาสนาอยู่ที่นี่ นะก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร ก็เลยเรียกว่าพระธาตุอิงหัง หรือว่าอิงต้นหังนะครับผม
ที่ไหนคะพี่พร ไม่เซโน ส่วนต่างจังหวัดบ้านเราเลย เออร้านเขาเรียกแถบนี้ว่าเซโนนะทุกคนก็คือเป็นร้านส้มตำแบบดียังมาขายเหมือนกันเลย ตั้งแต่ตรงนี้
ไม่อะไรนะ อะไร มันเหมือนแบบ เหมือนซีฟู้ดอะ เหมือนซีฟู้ดแต่ว่าเป็นพริกตำ ต้มยำ ต้มยำเขาแบบเค็มๆอ่ะ มันคือน้ำจิ้มปลาร้า
เค็มมาก
หนึ่งอะเท็กซัสของแรง
จุดชมวิวสะพานมิตรภาพ2นี่เลย มองไม่เห็นกล้องหน้าจอเลยมืดมาก
ใช่สองท่านนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นบ้านของท่าน เป็นสมบัติของพญานาคนะคะที่เขามาจัดโชว์ น่าจะเป็นที่ค้นพบเนาะ น่าจะเป็นที่ค้นพบจากแบบแม่น้ำโขง มีคนลุก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว เขาก็จะมีนั่งกินหมูกระทะ
กินหวานแล้วสิ นี่จะกินอันนี้อ่ะ
ชิลๆเอา feel
กินอันนี้กินอันนี้
โอเคได้ feel แล้วไป
ไม่จะกินอันนี้
นะคะทุกคนฮัลโหลก็คือเป็นวันที่4แล้วนะคะที่เราอยู่ที่นี่เนาะวันนี้ก็จะมีไปกังหันไฟฟ้านะตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงเดี๋ยวรถจะมารับ8 โมงนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างดูผมหย่อยมาก หมูยอ หมูยออะไร
ลองดูอันนึงนะ
ได้ค่ะดูไปเลย มันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ มันคือน้ำจิ้มแบบหวานหวานอะ
ตอนนี้เราก็กินอาหารเวียดนามเสร็จแล้วนะคะ
อะไรเนี่ยอาหารเวียดนาม
วันนี้กินทั้งวันเลย
อ่ะไหนนั่นเอง
โอเคไหมถูกใจวัยรุ่นไหมหนู
อันนี้
มันมีช็อกโกแลต
ช็อกลาวาช็อกอะไรนะ
ไป เยอะเลย
ช็อกอะไรนะช็อกโกแลตหน้านิ่ม
ถูกใจวัยรุ่นนะลูกนะ ถ้าหนูมีความสุขลุงก็มีความสุขด้วย
น่าจะ soft
สวยเนาะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนสวยมาก
เราต้องถ่ายรูป
สวยสวยสวย
ถ่ายรูป ขั้นตอนมันได้ไง
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรมัทฉะสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ signature ของ
คนใช้ด้วยกัน
ไม่ใช่ค่ะ signature เขาเป็นอะไรนะ
พีชอะไรสักอย่าง
คริสต์มาสอะไรไม่รู้
เป็น butter cake เอา butter cake ไปปั่นกับนม ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาจากมุกดาหารแล้วก็มาที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะอันนี้เราก็มาถึงวัดอารามหลวงนะคะก็คือวัดใหญ่ของจังหวัดอุบลนะทุกคนคือศักดิ์สิทธิ์มากๆ
เรามาเริ่มต้
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเช็คอินที่สนามบินนะคะ3 โมงไปถึงกรุงเทพก็6 โมงก็เดี๋ยวเราไปเจอที่กรุงเทพเลยทีเดียวนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายจบแล้ว
ขับรถแบบว่าโอเค อีเรื่องมันกูบอกว่าตูดมันออกไปท้องถนนและแล้วก็ได้เวลาของเรา วันนี้มีบัตรคิวได้แจ้งเนี่ย
แม่ขอทักลูกได้ไหม
ไม่ถูกใจ
เป็นเรื่องราว
เราทักถูกคนนั้นนะไม่ทักมึง
เออไม่ทักกูทัก
800 บาทมากับหนุ่มเสื้อฟ้า
กูขี้เหร่เลย
มากับไอ้หนุ่มผมยาว
เราเป็นใช่เราเป็นยูทูบเบอร์สมัครเล่น
เอายัง
โอเคเต็มที่เลยให้มันเปลี่ยนสีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอบตกนะคะการเป็น content creator
ก็คือว่า จองตั๋วกลับกรุงเทพทุกคนกลับสุวรรณภูมิมาเราจองเป็นเดือนกุมภาแล้วนี่มันคือเดือน มกรา แล้วคือค่าตั๋ววันนี้ 5,000 บาทแล้วค่ะเนี่ย หอมมาก หอมขึ้นจมูกเลย อร่อย